สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำของกล้วยๆนะคะ สายหวานสายหวานทำกล้วยบวชชี กินตอนฝนตกพรำๆนะคะ ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะ วันนี้จะใช้กล้วยออกจะสุกไปนิดนึงนะคะ เมื่อวานห่ามๆแต่ไม่ได้ทำ ถ้าสุกมากเกินไปกล้วยก็จะเละนะคะ แต่เรามีเทคนิคในการทำให้กล้วยไม่เละนะ เราก็จะ ปอกนะคะ ปอกกล้วยที่สุกประมาณนี้นะคะ ลูกกล้วยเป็น กล้วยสวนนะคะ เนื้อเขาจะ อวบอ้วนอยู่ เราปอกหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็แช่น้ำนะคะ เทคนิคไม่ให้กล้วยเละคือนำไปต้มนะคะ พอนำกล้วยเนี่ยต้มประมาณ 15 นาทีนะคะ ตอนนี้เราแช่ไว้เนี่ย เราก็ตักมาใส่หม้อเลยนะคะ น้ำเดือดๆ พอใส่กล้วยลงไป รู้สึกน้ำก็จะ เบาความร้อนลงนะคะ เพราะว่า จำนวนของเนื้อกล้วยเข้าไป รับความร้อนจากน้ำที่เราต้มเดือดๆนะคะ พอใส่หมดเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ วัสดุที่เราจะใช้ก็มีกะทินะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็มีใบเตยค่ะ เพิ่มความหอมอร่อยนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะ นำกล้วยที่เราต้มมาเท ใส่กระชอนนะคะ พักทิ้งไว้ นี่นะคะ ร้อนละ เนื้อของกล้วยนะคะ จะแน่นขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยสุกเนาะ จะแน่นขึ้นกว่าถ้าเราไม่ต้มนะคะ สูตรถ้าเราทำเลยเนี่ย เราตั้งหม้อนะคะ เอากะทิลงไป อันนี้คือ หางกะทินะคะ ประมาณ ครึ่งขวด ใส่ ใบเตยลงไป 2 ชิ้นนะคะ เพื่อเอาความหอมจากใบเตย พอใบเตย ร้อนนะคะ เราก็จะตักใบเตยออก แต่ตอนนี้เราเอาน้ำตาลนะคะ เทลงไป หมั่นคนเรื่อยๆให้น้ำตาลละลายนะคะ วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดง จะหอมนะคะ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลโตนดก็มีไม่เยอะก็เลยใส่ไปช้อนนะคะ พอกลิ่นของใบเตยนะคะ หอม เติมเกลือเข้าไปด้วยนะคะ เกลือนี่อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เราค่อยเติมเอาทีหลัง ถ้าเกลือเค็มเกินไปจะแก้ยากนะคะ คนนะคะ คนพอได้ที่ เราก็ชิมดูรสนะคะว่าน้ำตาลหวานพอไหมนะคะ พอกล้วยเราเติมกล้วยลงไปนะคะ พอกล้วยขั้นตอนนี้เราจะต้มประมาณ 5 นาทีนะคะของกล้วย ไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางๆค่อนข้างอ่อน เราก็จะเติมหัวกะทินะคะ พอครบ 5 นาทีแล้วเราก็จะเติมหัวกะทิลง แต่เราต้องสังเกตก่อนว่าหม้อเนี่ยไม่ร้อนปึดๆ ไม่ร้อนปุดๆนะคะ เราจะให้มีแค่ปุดเล็กๆก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงมันเดือดมากนี่จะทำให้กะทิเราแตกมันนะคะ เราหมั่นคนนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็คนเรื่อยๆ ไม่พอคนเสร็จ เราก็ปิดไฟนะคะ ปิดแก๊สเลย เพราะความเข้มข้นของกะทิเนี่ยก็จะซึมเข้าไปในกล้วยนะคะ เราชิมดูกล้วย กล้วยก็จะหอมกะทิ เราชิมน้ำกะทิเราก็จะได้กลิ่นกล้วยนะคะ เราก็จะหอมกล้วย อันนี้คือเทคนิคเคล็ดลับนะคะ การทำกล้วยบวชชีไม่ให้ฝาด ให้เนื้อเหนียวหนุบนะคะ กล้วยสุกก็ทำได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใบเตยออกนะคะ ชิมรสชาติ ตักเสิร์ฟได้แล้วจ้า สีสันของกล้วยนะคะ จะออกสีส้มๆ นวลๆ เนื้อแน่น เวลาเราเคี้ยวนี่จะเหนียวหนุบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า